สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dragon Ball Legends นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นทางด้านของ เบจิโต้บลู นะครับ ที่มาในช่วงครบรอบ สอง ปีนะ ตอนนี้ก็เส้นไคแล้วผมก็ สิบสี่ ดาวตันสุดๆเลยนะ เพิ่มเติมคือตอนนี้มี Equipment ประจำตัวเข้ามาแล้วนะ ซึ่งบวก Base Stat นะครับ ทั้งเลือดป้องกันโจมตีมาค่อนข้างเยอะนะ มี damage inflict ด้วย แล้วก็สล็อตที่สามนะครับ ก็เพิ่มความสามารถใหม่ๆอย่างจั่วไวนะ แล้วก็ใช้การ์ดเขียวได้ คิห้าสิบหน่วยนะครับ มีการ cover change พิเศษด้วยนะ อืมก็พอไปวัดไปวาได้นะ ตอนนี้ก็เหมือนได้ unique ability อีกหนึ่งอย่างนะ แต่ว่าต้องดูว่าจะพอไหวหรือเปล่าสำหรับ ความสามารถใหม่ของการ์ดนะครับ ส่วนใบที่สองเนี่ยก็เน้นทางด้านของ Strike Attack นะ แล้วก็ห้อยสายป้องกันมาหนึ่งอันนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับ มาครับ เจอเป็นทางด้านของ ไซย่านะครับ มี Android แล้วก็วิสมาด้วยนะ
早く始めようぜ。
เริ่มเกมมาครับ บลัสทักทายกันก่อน โอ้โห แต่ว่าผมหลบไม่ทันนะ สลับสีน้ำเงินมารับ damage ก่อนแล้วกัน แล้วเขาสลับบูบอย การ์ดเขียวมาหนึ่งที บลัสเข้ามาครับ สลับเป็นเบจิต้าครับ เราสลับมาเป็นทางด้านของโกคู ยู ไอ รอจังหวะเขาใช้การ์ดระยะประชิดนะครับ เราจะได้ตัด combo เออแต่ว่าเหมือนทางนู้นจะลำยาว อ่า หลุด combo ไปจังหวะนี้ดืบ อือแล้วผมยึกยักหนึ่ง step cancel ไปหนึ่งทีครับ อ่าห้าหลบ perfect strike เข้าไป สลับทางด้านของเบจิโต้บลูครับ สไตล์ครับ การ์ดเขียวหนึ่งทีครับ ทำการรีคีขึ้นมา ห้าสิบ หน่วย จะได้ลำแบบต่อเนื่องได้อีกครับ โอเค แล้วก็น่าจะพอกับการใช้การ์ดฟ้า ยัดไปเลย ดอกนี้ต้มเกือบตุย หลบอีกหนึ่งทีครับ สไตล์เข้าไป สลับเรียบร้อยครับ ตามแผน เราคำนวณอ่านเกมไว้หมดแล้วไง แต่ผมจะเก็บทางด้านของ Ultimate Skill ไว้ก่อน ถีบส่งมาเลือดลดโคตรเยอะ อ้าว การ์ดผมร่วง <laughs> อุตส่าห์กักไว้ อ่ะ Rising Rush ไปเลยแล้วกันนะช็อตนี้ ไปชิวๆเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับ รอดู part สามนะว่าจะเป็น ตัวละครอะไร ระดับไหน แต่น่าจะเป็น ultra แน่นอน ช่วงนี้ก็หาตัวที่อยากจะเล่นลงคลิปไปก่อนแล้วกันนะ ฮึบ โอ้โหสลับลงมาเร็วไปหน่อยครับโดน damage เลย โอ้โหฟิวชั่นแล้ว และเป็นการเจอกันระหว่างโกจิต้าบลูกับเบจิโต้บลู และนี่คือโกจิต้าบลู สลับก่อนโดนตัด combo เล็กน้อย stride เข้ามาครับ แล้วลำแบบต่อเนื่องจังหวะนี้น่าจะตุย แต่ว่าไม่ได้ตุยฟรี ปลดล็อกสัญชาตญาณ อืมแกทำให้ฉันต้องเอาจริง เฮ้ยมัน ขอแนบเนื้อหน่อย มันถอยอย่างเดียวเลย หลบไปก่อนครับ สไตล์เข้าไป สลับทางด้านของเบจิโต้บลูครับ เจอทางด้านของฟรีเซอร์ side step stride เข้าไปอีกครับ อือหือต่อยเข้าอยู่นะ อ้าวแล้วตายจริงไง เรียบร้อยดิ กด main ability ครับหวังจะปิดบัญชี กัดฟ้าไปจังหวะนี้ อ้าวก็ล็อกหลบแล้วปิดฉากได้ไหม one shot เลือดสองล้านหก ไหวไหมสำหรับตัวเก่าเกมในช่วงสองปี โอ้โหแล้วตายครับไหวไง นี่ชกไปหนึ่งที ปิดบัญชีโกจิต้าบลูครับ โอเคครับ จี จี มาเจอกันในส่วนของทีมก็อตคิฟิวชั่นนะครับ
おめえだけは許さねえ。
มา ซามาสุ เฮ้ย เออหือครึ่งหลอดโคตรแรง ตัวนี้เซนใครมาก็ได้ข่าวว่าแจ๋วนะเดี๋ยวเรา รอดูเป็นตัวต่อไปก็ได้นะโอ้โหโดน blast มาก่อนครับ โอ้กาเขียวมาจังหวะนี้ อือหือ เดี๋ยว strike มาต่อเนื่องครับ เป็นการเจอกันเหมือนตามเนื้อเรื่องเลยจังหวะนี้ มาดิ แล้วกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกหนา โดนดิครับ นี่โคตรแรง blast ไปครับเผื่อเขา cover change การ์ดเขียวอีกหนึ่งที อ่าฮ่า มันต้องถูกสักครั้งแล้ววะ แล้วได้ลำต่อครับ อืม side step stride เข้าไป ตามไป side step stride เข้าไปอีกหนึ่งทีครับ ครึ่งหลอดนะตอนนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีเซอร์เหรอ ชาร์จหลบไปหนึ่งทีโกคูกดทางด้าน main ability แล้ว stride ตามไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วเข้าสูตรไหม cover โอ้โหผิดสูตรไปหน่อยเขาไม่ cover ลงมาฮะ ไม่ได้ไม่ได้ผิดแผน แต่ว่าได้ ตายเกิดเข้ามาก่อนครับหนึ่งชีวิตแรก นี่เตะทิ้งมาจังหวะนี้สลับหลบ ยังไงอะ โอ้ยโดนต่อยเข้ามาครับมีการ์ดเขียวหรือเปล่า ใจเย็น นั่นไงมีอยู่จริงแต่ทางนี้ดักไว้ก่อนแล้ว side step อีกหนึ่งทีครับ หมด โดนผลักออกมา หลบไปดิครับ สไตล์เข้าไป อ้าวแล้วแรงไง แล้วโดนต่อยครับจังหวะนี้ ชีวิตแรกใช้ไปแล้วด้วยแล้วใครซวยจังหวะนี้ แล้วใครซวย blast เข้าไปครับเรียบร้อยตายดิ สลับหลบ ต่อยทิ้งไปก่อนใจเย็นเพื่อน
あとは任せろ。
ระวังนะฮะ การ์ดฟ้านี่ถึงตุยได้เลยเนี่ย กดการ์ดเขียวรีเลือดขึ้นมาเล็กน้อย blast เข้าไปครับต่อยทิ้งไปเลยอย่างไว อย่าเข้ามาใกล้กันอีกนั่นไงมีการ์ดเขียวจริงด้วยแล้ว blast เข้าไปครับจังหวะนี้ ตามไปสไตล์ต่อเนื่อง สลับทางหน้าของเบจิโต้บลูเข้ามาซัดกันหน่อยตามมังงะ แล้วตามมังงะตามอนิเมะไง side step เก็บโกคูกับเบจิต้าบลูไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อยแล้วเป็นการเจอกันวันวันหนึ่งต่อหนึ่ง มาดิ ต่างคนต่างกด ability ครับเพื่อใช้ท่าไม้ตายของตัวเองแล้วผมเปิดก่อนได้ปูดเรียบร้อยโอ้โห จี จี ครับ
本気を出させてくれよ。
มาครับเจอเป็นทางด้านตัวละครครบรอบหกปีล้วน <laughs> เอาวะเอาเรื่อง มาครับ เจอทางด้านของบูติดยาครับบลาสเข้ามาผมหลบได้แล้วสวนมาทันควังเลยครับจังหวะนี้ cover change ทางด้านของโกคูยูไอ นี่ไง เตะที่ไปก่อน strike cancel เออบลาสเข้าไปโดนครับ อีกสักใบหนึ่งก่อนสลับแล้วจังหวะที่เข้าสูตรเรียบร้อยเคลี้ยงไปก่อน ตามไป strike ต่อเนื่อง โอเค strike หนึ่งใบครับ อืม อ้าวโดนตัดคีย์เลย ชิบหายแล้วไม่ได้อ่านความสามารถไอ้บูตัวนี้ซะด้วย ใช้ไปเลยเอาแล้วเลือดมันกลับมาเต็มหลอดอะไรกันนี่ สมกับเป็นบูดูดยาตัวนี้ ผอมสู้นี่เกือบตายไปดิ
オラが相手だ。
หลบไปหนึ่งทีการ์ดเขียวครับฟื้นเกณฑ์หลบ strike เข้าไปเลย อืม strike ต่อเลยแล้วกันโอ้โดนโกหังม่วงลืมลืม มัวแต่โฟกัสทางด้านของเบจิต้าโกคูนะ strike เข้าไป โอเคเบจิต้ากับโกคูเป็น cover blast นะครับ ไม่ติดอะไรอยู่แล้ว strike รัวๆ strike รัวๆการ์ดเขียวไปหนึ่งทีก่อน นำร่อง แล้ว strike ตามไปครับ อือหือแต่ว่าเหมือนจะตีไม่เข้าเลย blast เข้าไปหนึ่งที โอเคการ์ดหมดมือ ถอยมาตั้งหลักก่อนฮะ การ์ดเขียวขึ้นมือมาโอ้โหหลบไม่ทัน โดนมาครับโกคู รำแล้วจังหวะนี้ ได้ทีเขารำแล้วนะ สลับก่อนเลย โอเคเกือบตุยแล้วยังรำต่อแต่ว่าเกตหลบ เหมือนเขาจะตัด combo ไปเสี้ยววิหนึ่งแล้วผมกด main ability จังหวะนี้ต้องต่อยทิ้งออกไปก่อนโอเค โอเคเกตหลบมาครับเขากดการ์ดเขียว แล้วยังไงสิหลบ
あとは任
สไตล์เข้าไป อ่าอย่างนี้ก็ลำยาวดิอย่างงี้ เฮ้ย โอ้มี cover change ด้วยเหรอเนี่ย สมกับเป็นสายดูดปอดใหญ่ซะจริงๆ เป่า blast เราระดับก๊อตคีกระเด็นเลยทีเดียว blast เข้าไปทีๆครับ ต้องเจอ ก๊อตของแท้ และนี่คือหมัดของแท้ไม่ไงตามไปต่อเนื่อง อืม แล้วยัดเลยครับไฟนอลคาเมคาเมห้ายัดเข้าไป กด main ability เลือดเกือบกลับมาเต็มหลอดแล้วใครแคร์ ก็นวดต่อดิครับ สลับสไตล์เข้าไป น่าจะสลับเป็นโกฮังแล้วผมเป็นบลัสอ้าวแต่ว่าไม่เปลี่ยนลงมาฮะ ต่อยทิ้งไปก่อนฮะ มาแล้วมาจริง แล้วกดทางด้านการ์ดเขียวครับผมเลือกหลบ แบบดิจิตอล โอ้โหโดนหลบดิจิตอลคืนไง แล้วจังหวะนี้ใครซวยอ่ะผมดิ เต็มเต็มแต่ว่าสีเรายังชนะทางอยู่ เหลือเนี่ย <laughs> แรงอยู่นะ ฟื้นเลือดมาขึ้นมาเล็กน้อยครับพร้อมกับจั่วบลัสขึ้นมืออ้าวเขาออกการ์ดฟ้าช้าไปหน่อย แล้วผมลำยาวไง สไตล์เข้าไป โอเคเอ้ยโดนทำลายการ์ด อ่าแต่ยังได้อยู่ครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดไอ้บูมัน cover blast ผมก็จะสไตล์ต่อเนื่องเลย มันจะตายยากจริงๆอืม แถบทิ้งไปแล้วกด Rising Rush ครับ ผมต้องการฆ่าตัวนี้ก่อนนะเป็นสีเขียว เดี๋ยวเบจิโต้ผมที่ตีเบาๆอยู่แล้วยิ่งจะตีไม่เข้าเข้ากันใหญ่ <laughs> อืมเรามารีวิวตัวอวยตัวใหม่ เราต้องกำจัดเสี้ยนหนาม บูเสพยาตายไปก่อนครับ อ่าฟิวชั่นว่ะสงสัยเกมนี้จะยาวเนี่ย เลือดกลับมาเต็มหลอดครับ และนี่คือซูเปอร์เบจิโต้ หลบไปก่อน
あとは任
ล็อกหลบไปหนึ่งที สไตล์เข้าไปครับ โอเค สลับกับบลัส อ่าอย่างนี้โกฮังตายก่อนนะเนี่ย โอ้โหไม่พอว่ะ
一気に行くぞ。
อือพลาด เหลืออีกหลอดหนึ่ง
つける。ダメだ。
และนี่คือเบจิโต้บลูไง มาดิ blast ชนกันครับ เฮ้ย ล็อกหลบแบบการ์ดเขียว เอ้ย มันหลบได้แต่ว่า blast armor เข้าไปจังหวะนี้ทักทายกันหน่อย สไตล์เข้าไปครับ โอ้โห โดนตีนเขี่ย แล้วเป็นตัวชั้นจากอดีต แล้วใส่กันยับอย่างนี้ต้องเปลี่ยนตัวก่อนครับ สู้ไม่ไหว <laughs> ถ้าโดนใบตะกี้เผลอๆแม่งร่วง แต่ว่าปลุกสัญชาตญาณของชายคนนี้ครับ ได้เวลาจริง อืม ต้องวางมาดแอคหน่อย ตอนนี้ต้องเอาขึมไว้ก่อนนะโอ้แต่ว่าโดนว่ะ โอ้โหไลซิ่งรัดการันตีหนึ่งชีวิตครับ หมายถึงตายนะ ตายแน่นอน <laughs> ไม่รอด โอ้โห มันเอาเยอะด้วย ปั๊มฟาดเข้ามา ตุยไม่เป็นไรครับ สองต่อสอง
オラがやる。
โอ้ โดนอีกแล้วเฮ้ย แปลกๆอะนี่ไงดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล การ์ดเขียว ฟื้นเลือดขึ้นมาเกือบเต็มหลอด หลอกหลบ blast เข้าไป เดี๋ยวพุ่งเอาหน้าแนบมาทำไมล่ะ blast เข้าไปทีนึง แล้ว blast เข้าไปทีนึง อีกฝ่ายน่าจะอดใจไม่ไหว อยากจะเปลี่ยนตัว กูว่าละ <laughs> แม่งอยากจะเปลี่ยนตัวจัด แต่ blast ผมเยอะไปหน่อยนะ ตายซะ โอ้โห โดนล็อก โดนล็อกทันเปล่า ทันที่เธอ อีกใบหนึ่ง โอ้โห ไม่ทันปิดฉากสวยๆว่ะ โอเคครับ จี จี